ผมให้ดูนะ ก็คือจะพูดสัก 2-3 นาทีเรื่องของไนโตรเจนหน่อย มีหลายคนบอกว่า หลักการมันเป็นยังไงอาจารย์ การเอาไนโตรเจนมาใช้กับพืช ดูนะครับผมบอกไนโตรเจนตัวนี้ 78% ออกซิเจน 21% อาร์กอน 0.9 แล้วอากาศอื่นๆคาร์บอนไดออกไซด์ก็ว่ากันไป แต่ไนโตรเจน 78% เนี่ย เราทำไมไม่เอาไนโตรเจนตัวนี้มาเป็นปุ๋ย ก็ต้องถามว่าพืชได้ไนโตรเจนมาจากไหน ปกติพืชจะได้ไนโตรเจนเนี่ยต้นนี้พืชต้นนี้จะได้ไนโตรเจนก็จากการที่จุลินทรีย์ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะก็เกิดมาเป็นแบคทีเรียย่อยสลายปุ๊บก็เป็นพวกใน แอมโมเนียมนะเป็นแอมโมเนียม นะเป็นแอมโมเนียมเสร็จแล้วก็ย่อยเป็นไนไตรเป็นไนเตรตให้กับพืชไนโตรเจนหลักๆจะมาจากการที่จุลินทรีย์เนี่ยเป็นผู้ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุหรือไม่ก็มาจากจุลินทรีย์บางตัวเนี่ยมันตรึงไนโตรเจนได้เองเลย ตระกูลของพวกไรโซเบียมนะตระกูลไรโซเบียมเพราะฉะนั้น การวัฏจักรของไนโตรเจนที่ได้จากพืชมาเป็นแบบนี้ผมบอกว่าถ้าไม่มีไอไนโตรเจนไม่มีจุลินทรีย์ล่ะ ถ้าไม่มีจุลินทรีย์ล่ะทะเลทรายไม่มีจุลินทรีย์ล่ะที่แห้งแล้งไม่มีจุลินทรีย์ล่ะทำยังไงเอาไนโตรเจนมาใส่พืชได้ไหมผมบอกก็มีวิธีหนึ่งไม่มีจุลินทรีย์ไม่เป็นไรมี ดวงอาทิตย์ไหมมีเมฆไหมเมฆผ่าตึ้มปุ๊บ เกิด spark ไฟฟ้าฟ้าผ่าฟ้าอะไรแล้วแต่ฟ้าแลบกำเนิดคือไนโตรเจนจะแปลงประจุกลายเป็นพลาสมาลงมาอยู่ในรูปของไนเตรตผมบอกว่ามันอีกวิธีหนึ่งก็คือธรรมชาติเนี่ยฟ้าผ่า 8.6 ล้านครั้งต่อวันเนี่ยฟ้าแลบฟ้าผ่าเนี่ยจะทำให้เกิดไนโตรเจนเนี่ยกลายมาเป็นไนเตรตลงสู่พื้นป่าทั้งผืนป่าภูเขาทั้งภูเขามันจึงมีความเขียวขจีจากไนเตรตธรรมชาติที่ฟ้าส่งลงมานะพอฟ้าส่งลงมาตรงปุ๊บไนเตรตก็อยู่ในน้ำไนเตรตมันก็ลงไปในดินพืชไปกินไนเตรตลงนั้นก็มีจุลินทรีย์ย่อยสลายไนเตรตตัวนี้กลับมาเป็นไนโตรเจนอีกมันก็มีจุลินทรีย์บางตัวที่ย่อยสลายไนเตรตกลับมาเป็นไนโตรเจนได้ก็มีจุลินทรีย์บางตัวย่อยสลายในไตรมาเป็นไนเตรตมีจุลินทรีย์บางกลุ่มย่อยจากแอมโมเนียมมาเป็นไนไตรมีจุลินทรีย์บางกลุ่มที่ดึงไนโตรเจนลงสู่รากพืชได้เลยแต่วันนี้ไม่มี พอไม่มีปุ๊บก็บอกว่า กำเนิดเครื่องนะกำเนิดเครื่องมาเครื่องนึงเมฆไม่มีทำเครื่องขึ้นมาเครื่องนึงเครื่องพลาสมา arc water ผมทำเครื่องพลาสมาขึ้นมาเพื่อที่จะกำเนิดไฟฟ้าแปลงไนโตรเจนดูดไนโตรเจนลงมาสู่ดินเป็นไนเตรตเท่านั้นเองเพียง ผมบอกว่าทำไมเราไม่หาวิธีการเอา 78% นี้ลงมาเป็นปุ๋ยกับพืชเท่านี้เองจริงครับผม ติดตามกันได้กับผมสัมพันธ์พิพัฒน์วรการ Fresh View Farm ครับผม